รู้หรือไม่ว่ามะเขือยาวมีสรรพคุณในการรักษาและให้ความปลอดภัยหากมีการบริโภคมะเขือยาวจัดเป็นพืชสวนครัวที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่จึงเชื่อว่ามะเขือยาวอาจส่งผลดีต่อสุขภาพและอาจช่วยรักษาป้องกันโรคบางชนิดได้โดยสารอาหารในมะเขือยาวที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้แก่เส้นใยอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแมงกานีสโพแทสเซียมโฟเลตวิตามินซีและวิตามินเคซึ่งมีเพียงหลักฐานบางอย่างที่แสดงถึงประสิทธิผลของมะเขือยาวในการรักษาโรคด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง ต่อต้านอนุมูลอิสระสารต่อต้านอนุมูลอิสระโดยทั่วไปแล้วกระบวนการทำงานภายในเซลล์ของร่างกายแต่หากร่างกายมีสารนี้มากเกินไปอาจสร้างความเสียหายแก่เซลล์และนำไปสู่ปัญหาสุขภาพต่างๆได้มีสมมติฐานว่าสารให้สีแอนโทไซยานินในมะเขือยาวอาจมีผลทำให้คุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระได้จึงมีการนำสารสกัดจากเปลือกมะเขือยาวไปทำการค้นคว้าประสิทธิภาพด้านการต่อต้านอนุมูลอิสระในหลอดทดลองพบว่าสารแอนโทไซยานินมีฤทธิ์ป้องกันการทำลายเซลล์จากสารอนุมูลอิสระได้จริงอย่างไรก็ตามจากการวิจัยดังกล่าวยังเป็นตัวอย่างในห้องปฏิบัติการเท่านั้นจึงควรค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมโดยทำการทดลองในมนุษย์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเกิดประโยชน์ในอนาคต สอง ลดระดับน้ำตาลในเลือดระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกิดจากหลายสาเหตุโดยเฉพาะโรคเบาหวานซึ่งร่างกายขาดฮอร์โมนอินซูลินหรือดื้อต่ออินซูลินจนไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ตามปกติและอาจปล่อยในให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงโดยไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เกิดโรคและภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้มะเขือยาวมีสารเคมีโพลีฟีนอลที่เชื่อกันว่าอาจช่วยทำการลดการดูดซึมน้ำตาลและเพิ่มการผลิตอินซูลินเพื่อให้ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลได้จึงมีงานวิจัยในหลอดทดลองเพื่อศึกษาสารสกัดจากมะเขือยาวพบว่ามะเขือยาวอาจช่วยลดเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายซึ่งช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลงได้ด้วยจากการทดลองดังกล่าวเป็นการใช้สารสกัดทดลองจากเซลล์ตัวอย่างในห้องปฏิบัติการดังนั้นควรมีการค้นคว้าทดลองในมนุษย์ต่อไปเพื่อประสิทธิผลสูงสุดด้านสุขภาพและทางการแพทย์ สาม ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคหัวใจเป็นโรคอันตรายที่ร้ายแรงต่อชีวิตหากผู้ป่วยไม่ได้รักษาดูแลอย่างเหมาะสมโดยมีปัจจัยหลายประการที่เป็นสาเหตุของโรคนี้เนื่องจากมะเขือยาวมีสารอาหารที่ให้ประโยชน์สูงอย่างหลากหลายจึงเชื่อว่ามะเขือยาวอาจช่วยลดระดับไขมันในเลือดซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคหัวใจได้ด้วยแม้บางงานวิจัยทดลองในสัตว์พบว่ามะเขือยาวอาจช่วยลดระดับไขมันและสารไตรกลีเซอไรด์ที่เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจได้แต่การทดลองในผงสกัดจากมะเขือยาวเพื่อลดระดับไขมันในเลือดของมนุษย์กลับไม่พบการเปลี่ยนแปลงของระดับไขมันที่มีนัยสำคัญแต่อย่างใด จึงไม่อาจสรุปประสิทธิผลของมะเขือยาวต่อการลดระดับไขมันในเลือดได้ในขณะนี้ จึงควรค้นคว้าและทดลองเพิ่มเติม เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประโยชน์อย่างชัดเจน สี่ ต่อต้านมะเร็ง มะเร็งเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้ป่วยได้ หากรักษาไม่ทันการ หรือมะเร็งลุกลามไปยังอวัยวะสำคัญ มะเขือยาวมีสารโซลาโซดีนแรมโนซินไกลโคไซด์ซึ่งเชื่อว่าอาจต้านเซลล์มะเร็ง จึงมีการทดลองนำครีมที่มีส่วนผสมของสารชนิดนี้ทาลงบนผิวหนังของผู้ป่วยมะเร็งผิวหนัง พบว่าสารโซลาโซดีนแรมโนซินไกลโคไซด์อาจมีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็งผิวหนังได้ นอกจากนี้มีงานทดลองบางชิ้นที่สนับสนุนว่าการรับประทานผักผลไม้รวมทั้งมะเขือยาวอาจช่วยป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ อย่างไรก็ตาม แม้อุดมไปด้วยสารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากมาย แต่ในปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ประสิทธิผลของมะเขือยาวเพื่อการรักษาหรือป้องกันโรคได้แต่อย่างใด ดังนั้นผู้บริโภคทั่วไปหรือผู้ป่วยควรระมัดระวังในการบริโภคอาหารแต่ละชนิดรวมถึงมะเขือยาวด้วย ความปลอดภัยในการบริโภคมะเขือยาว ถึงแม้มะเขือยาวจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย แต่ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณการบริโภคมะเขือยาวที่เหมาะสม อีกทั้งยังเคยมีรายงานการพบสารพิษตกค้างในมะเขือยาวจากการสุ่มตรวจสินค้าทางการเกษตร ดังนั้นผู้บริโภคจึงควรรับประทานมะเขือยาวในปริมาณที่พอดีและด้วยวิธีการที่เหมาะสม เพียงแค่นี้ ร่างกายเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างแน่นอน